คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตามหวยฮานอยกันต่อ เมื่อวานฮานอยพิเศษออก 2 3 3 3 2 2 3 3 3 2 พิเศษ เข้าไปที่ 32 นะครับ ฮานอยปกติออก19886 198 86 ปกติมาที่เลข 6 มาที่เลข 9 เจาะไม่เข้านะครับ VIP ออก 3 6 7 7 4 3 6 7 7 4 มาที่เลข 6 มาที่เลข 4 มาที่เลข 3 เข้าแต่เด่น พิเศษเข้าตรงๆ ที่เข้าเด่นเข้าเด่นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเจาะให้ก็ออกไปวินเอง มาดู หวยฮานอยงวดวันที่ 8 ฮานอย 8 กุมภา66 มาดูตัวเด่น2ตัวมา1ตัว2ตัวมา1ตัว สูตรมีอยู่ว่า หน่วยบนบวก10ล่าง ได้เท่าไหร่ก็มาบวก9นี่คือสูตร2ตัวมา1ตัวนะครับ หน่วยบนคือเลข9บวก10ล่างคือเลข9 9บวก9เป็น18ใส่เลยเลข8 8ตัวนี้ไปบวก9 8บวก9ได้17ได้87เข้าที่เลข8นะครับ ต่อไป10บน บวก ไม่ใช่10บนนี่หน่วยบนบวก10ล่าง คือเลข1 1บวก8ได้9ใส่ไปเลยที่เลข9 9บวก9ได้18เข้าที่เลข8เข้าที่เลข9นะครับ ต่อไป8บวก8คือตำแหน่งนี้นะครับ หน่วยบนกับ10ล่าง8บวก8ได้16 6บวก9 5เข้าที่เลข5ต่อไป5บวก8 5บวก8ได้13 3บวก9ได้12ที่เลข2เข้าที่เลข2นะครับ ต่อไป6บวก1ตำแหน่งนี้บวกตำแหน่งนี้6บวก1ได้7 7บวก9ได้16เข้าที่เลข7ต่อไป8บวก7 8บวก7ได้15 5บวก9ได้14ใส่เลข4เข้าที่เลข4นะครับ ต่อไป4บวก9ได้13 3บวก9ได้12เข้าที่2ต่อไป2บวก8ได้0 0บวก9ได้9เข้าที่เลข9บนล่างเลย ต่อไป8บวก9ได้17 7บวก9ได้16ตัวเด่นของเรา7 6นะครับ เด่น1เด่น2ตัวมา1ตัว ได้7 6ฟันให้7 6นี่นะครับตัวฟัน เจาะให้ ผิดหรือเปล่า9บวก8 ฟันให้ 7 6 นะครับ เจาะ ตัวเจาะจะมีเลข 5 เลข 9 เลข 8 เลข 4 ฟัน 4 ชุด 75 79 65 69 นี่คือชุดฟันนะครับ ส่วนตัวรอง 78 74 68 64 เด่น 4 ชุด รอง 4 ชุดนะครับ เน้นฮานอยปกติ ใครจะเอาไปตามพิเศษก็ได้ VIP ก็ได้ เมื่อวานนี้ออกพิเศษตรงๆเลย ส่วนใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาที่ KN 78999 วางให้ทุกหุ้นทุกหวยตลอดทั้งวันนะครับ ส่วนหวยลาวผมลงไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย